สวัสดีครับ วันนี้พามาชมท้องไร่ท้องนาอีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้ท้องนาก็เต็มไปด้วย สีทอง แล้วก็รวงข้าวที่กำลังสุกนะครับ แล้วก็บางแปลงก็เก็บเกี่ยวไปแล้ว บางแปลงก็ยัง ยังไม่แก่มากพอ และบางแปลงก็ รอเก็บเกี่ยวโดยที่ยังรอคิวรถเกี่ยวอยู่นะครับ เป็น ท้องทุ่งที่สวยงามครับ ช่วงนี้บรรยากาศสวยงาม แล้วก็อากาศเย็นๆ ตอนเช้าแล้วก็ลมเอื่อยๆนะครับ ก็สัมผัสได้มันเป็นช่วงปิดฤดูพอดี สำหรับช่วงเวลานี้ก็ ไม่ใช่แค่ดูแค่รวงข้าวเท่านั้นนะครับ มันยังสะท้อนถึง ความหวังความฝัน ความอดทนอดกลั้น ความทุ่มเทหยาดเหงื่อแรงกายของชาวนานะครับ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของชาติ ถ้าเป็นเด็กในต่างจังหวัดหรือชาวไร่ชาวนา หรือคนที่เป็นลูกหลานชาวไร่ชาวนาก็จะเห็นว่าช่วง เวลานี้เป็นช่วงเวลาสำคัญนะครับ นอกจากจะได้ กลับมาบ้าน กลับมาสูดอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็ยัง จะได้มาเก็บเกี่ยวผลผลิต จะได้ชมบรรยาบรรยากาศท้องไร่ท้องนา ซึ่งมันเป็นความหวังของเขา ในรอบหนึ่งปีแล้วครับ แล้วก็เป็นช่วงเวลาแห่งความสุขที่ได้มา พบเจอญาติ แล้วก็มากิน อาหารจากท้องไร่ท้องนา ช่วงนี้มันจะอร่อยนะครับผม ยังไงก็ ชวนมาชมท้องไร่ท้องนานะครับ แล้วก็ให้ความสำคัญกับ ผลผลิต ข้าวที่ที่เรามีเยอะนะครับ ถ้าประเทศอื่นก็จะอดอยาก แต่ของเราอ่ะจะจะมีเยอะมากกว่าเขา เพราะเราสามารถปลูกได้ตลอดทั้งปี ถ้าเราเห็นคุณค่าของมันนะครับ เราจะไม่เกี่ยงเรื่องราคา ข้าว ซึ่งกิโลไม่กี่บาทนะครับ แต่ถ้าใครเคยทำแล้วจะรู้ว่ามันยากลำบากมาก แต่ข้าวเหล่านี้ จะมีความสำคัญต่อชาวไร่ชาวนามาก เพราะมันเป็น รายได้หลักของเขานะครับ โอเคนะครับ ชวนชวนมาชมและให้ความสำคัญกับชาวนานะครับ